ทางไหนที่ว่ามันมี
โอ้สบายดีสบายดี ตลาด ไอตลาดมืดเนาะตลาดมืด ตลาดมืดหลวงพระบางนี่ มีแต่ของที่ระลึกแล้วเนาะ
ว่าแล้วมาต้องไปหาอะไรกิน
เป็นแพรเป็นสินเป็น กระเป๋า
ใช่เหรอ
โอ้เป็นหมวก บอกว่า หมวก
รู้เหรอ
ไปย่างไปตามป่ะ หาได้นะ
อันที่มีร้านอาหาร
คือเฮือนจีนเท่านี่
ลองถามว่าร้านอาหารร้านที่เขาไอ้ที่เขาขายของกินเยอะ
นี่ไม่ตะเขียบนั่งแพง
มัดเท่าไดอุ้ยไปกินข้าวก่อนจังค่อยมา
เออโน่แม่นไปกินข้าวจากมันหรอก
หลอก
พี่ตื่นเต้น
ป้าเมากำลังตื่นเต้นก็ไม่ตะเขียบไม่ถู
ตื่นเต้นกับหลวงพระบาง
<laughs> ไปคืออีหลาอีหลายังป่า
ตื่นเต้นกับหลวงพระบางเหลือเกิน อุ้ย
โอ้
นี่แอบไม่ถูก
เอานี่นี่นี่ป้าเมานี่สนใจ
นี่
เออสนใจรูปภาพ
ไปกินข้าวก่อน
เอาไปกินข้าวก่อน
ไปกินข้าวจังมาส้มจะมางาน
อัน แพทย์เราเท่าไรนี่
100,000 กีบ
โอ้100,000พอซื้ออยู่ไปไปเลาะกัน ประมาณ100,000
โอ้ นี่นางแพงเป็นตะหนุ่งอยู่เลย ถ้าเอื้อน้อยก็คือว่าซื้อทานที่เจ้าบ่แม่นละวะ เออน้อยแหละ
นี่นะเอ้ยเป็นรูปวาดภาพนี่ งาม งามไหมดิ
นางแพง
ฮะ
อันเครื่อง
มา
นางแพง เครื่องหลวงพระบางนี่คล้ายๆกันกับ อยู่อยุธยา
โอ้คล้ายๆอยุธยาเลยเนาะ
เป็นเอกลักษณ์
นี่นะนี่เป็นเฮือเป็นหยังป้าเมา นี่ พี่น้องไปตับมันเที่ยวอะดิ อันเฮือไหมหรือถ้วยไหม
The only people who would know about
ขันไหม โอ้ยหูเนี่ยนี่ ป้าเมา พี่น้องพูดเนี่ยนี่สะ แพงมาซื้ออยู่หลวงพระบางแล้ว สั่งของออนไลน์เอาไปติดกับบ่ได้ ตามป้าพัด ตามพี่พัด
ไม่ คือ2022อยู่นะ
ๆ
นี่เป็นของเก่าเนาะพี่น้อง
มีแต่แนวงาม
เอ้ย คันข่อยพูดข่อยบ่ซื้อดอกอันของอันยังก็ของออนไลน์นะสั่งไปติดเฮาบ่ได้
ๆงาม
เอาผูกผ้าแบบนี้ไปแขวนดีกว่า อุ้ยงามงามพี่น้อง
สาวแพง ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะเลย
ตื่นเต้น
พี่พาตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก
พี่ผัดหัวนะพี่น้องพี่ผัดก็ขอขอบคุณพระคุณเนาะไปทางครอบครัวพี่ผัดนี่ล่ะที่พาเที่ยว ปักผม
หลวงพระบาง
ปักพรมนี่นะ ถ้วยยังนี่นะคือเป็นสีงามแท้
กระแพงกระแพง
นี่เป็นเครื่องเงินเนาะ
หวังจะไม่ตะกี้
อลูมิเนียมเอา สะพอสะอะไรชาวต่างชาติจังว่าเที่ยวหลายเว้ย เนาะ รูปภาพวาดก็งามเนาะพี่น้อง
ไปกินข้าวกับจัง
ไป นี่เด้อพวกเราไปเรื่อยๆ
ถ่ายอยู่ ใช่ เราแพง
สองข้างเลยพี่น้อง ปลาเมา
เจ้าถ่ายเต็มข่อยจังสิถ่ายได้เขาแป้งที่เลย ขนาด เอามาคักอีหลี
ไปไป คักบ่ โอ้ยจับห่านแล้วก็อ้อ
ข่อยอยากกิน ข่อยอยากกิน
นี่นะขันเห็นบ่
ข่อยอยากกิน ค่ะ
อันตลาดนี่เพิ่นปิดจักคืนเพิ่นปิดจักทุ่ม ฮะ
ตลาดขึ้นเหรอวะ
เดี๋ยวบ่แล้วเขาสิถามเพิ่นเบิ่ง ว่าเพิ่นปิดจักทุ่มหั้นนะเพิ่นปิดจักโมง
อีกจักโมง หาเพิ่นคอห่านน่ะค่ะ นุ่ม
นี่เด้เอ้ยสลัก
ต้องแบบนี้
อันนี้เป็นลายแกะสลัก
งามเนาะ
งามอันสัญลักษณ์สร้างนะเนาะอยุธยากับหลวงพระบางคล้ายๆกัน
คือกัน
มีแต่สร้างหลาย
งามมามามา ใช่เลยอีหลีก็ คล้ายๆกันเลย
เสื้อผ้าก็มีแต่สร้างพี่น้อง
สมัยซ่า
<laughs> สมัยสร้าง เอาสมัยสร้างตะกี้เด้
โอ้วิ
สินก็มีแต่พื้นงามๆ งามมะลิสิน สินที่พื้นงามๆนะถามมาเลยนะพี่น้อง ราคา7-8 ล้านเนาะ เป็นเงินไทยก็ประมาณ10,000-20,000ไปละ
เฮ้ยแต่ไม้มันต้องใส่อย่างนี้แหละ
ไม่ค่อยคืนไป
หืม
น่ารักเห็นชอบชุดเด็กผู้หญิงมาก
<laughs> โอ้ตลาดยาวอะลิ
อันไหนประมาณ กินข้าวก่อนเรามากินข้าวก่อน
ตลาดยาวเลย
เดี๋ยวก่อนซื้อขอซื้อ ยางมัดผมหน่อย ขอซื้อยางมัดผมแป๊บนึงไม่มียางมัดผม
อันตลาดนี่เปิดเบิดคืนบ่ หรือว่าจักโมงปิด ประมาณ10 โมงปิดเนาะ4 ทุ่มพี่น้อง10 โมงกลางคืนค่ะเป็นทางประเทศไทยก็เอิ้น4 ทุ่มเนาะ
เดี๋ยวหาหมาแล้ว
เด้
I can also, if you want that specific one, I can also, I'll be going to Bangkok.
กระเป๋าคือหนาหักแท้นะ
ย่านเจอย่างไปกิน20,000ละสอง งงง
เอ้ยเก็บเอาและบ่เงินตัวเอาออก อันนี้คืออหยังกระเป๋าบ่
Compriamo uno, compra uno.
มันเป็นสัญลักษณ์เลยนะ เสื้อผ้าอิหยังเป็นรูปสร้างเบิดเนาะพี่น้อง ออกแบบสุดก็ยังมีแบบ
Due? No, due.
หืมพี่น้อง อันฝรั่งซื้อว่ากระทุนไปยิง ซื้อหนังติกไปยิง อันของไอเอเดลอันหนึ่งของน้องเอลิกอันหนึ่ง เอาคนละอันโอ้
Metti dentro qui.
บ่ต้องใส่ถุงใส่นี่เลย
Aspetta che no, adesso mi dai soldi. 20 hit, grazie.
<laughs> 25
5.000.
ซื้อมากระทุนน้องเอลิกยิงทุกมือ อีหยังนี่
Una calamita al marino. Un calamita marino, un calamita alla
หืมยังไง <laughs> แม่นเลาะเลย เขาปิด4 ทุ่ม ตอนนี้ฮะกะ1 ทุ่มเนาะ
ไม่มาบิณฑบาตไม่ได้ฉันข้าวจ้า คุณจะมารอฉันไม่ได้
แต่คนทางนี้ก็เก่งเนาะพี่น้องเก่งทุกคนเลย เก่งกว่าคนทางสวรรค์เนาะสวรรค์เขต อันมาทางนี้นะคนพื้นที่ทั้งหลวงพระบางหรือว่าอย่างเว้าอังกฤษได้เกือบทุกคนเลยเนาะบ่ว่าสิเป็นพ่อค้าชาวขายหรือว่า อันพวกโหลดเนาะเขาเจ้าสิเว้าอังกฤษละเก่งเนาะพี่น้องก็แม่นอะไรเนาะเพราะว่าเฮาต้องเรียนต้องหยังเนาะเพราะว่าหลวงพระบางนี่สิมีแต่คนต่างชาติมาเที่ยวเนาะพี่น้องหลายประเทศใดก็มา เห็นแม่ค้าชาวขายหรือว่าพวกรถหรือว่าพวก เนาะเวลาคนต่างชาติเว้าเขาเจ้าก็สิเว้าอังกฤษตอบเลยเนาะโอ้แปลว่าสุดยอดเลย คนเขตทางนี้นะทางเวียงหรือว่าหลวงพระบางนี่ เก่งสาว แพงก็ภูมิใจดีใจนำเนาะแต่สาว แพงเนี่ยเว้าบ่ฮู้เรื่องเนาะพี่น้องบ่ค่อยฮู้เรื่องปานใดฮู้แต่ภาษาไทยเนาะภาษาอังกฤษก็ได้น้อยๆแต่พอเว้าอันนั้นก็บ่ได้ดอกเว้าว่าบ่ได้ซะเนาะ เลาะไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ยาวเนาะ สินก็มีแต่พื้นงามๆ <laughs> กางเกงจับบอส พอดีจับบอสพอดีอีหลาเลย
ชื่อแค่ไม่เกี่ยวไปใช้ใจในกระเป๋า
Ai, si è ammalato Eric.
เอ้ยสินงามๆเขาไปถามมึงแหละพื้นละ 7-8 ล้าน โอ้ 20,000 20,000กว่า อันมันแบบมันก็หลายราคาเนาะ แต่ที่ราคามันแพงมันไม้มอดไม้มอด แมนแมนแพงแล้วล่ะพื้นละ 2-3 หมื่นเว้ย เขาเอิ้นไม้มอน ถ้าบ่แม่นไม้มอนก็บ่ค่อยแพงปานใดเนาะพี่น้องก็พอซื้ออยู่ แต่มันแพงสุดก็คือไม้มอนนี่ล่ะ
Dov'è l'altra youtuber?
สาว แพงก็มาฮอดนี้ก็สิขอจบคลิปอันนี้พี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ กดติดตามให้สอง สาว แพงหน่อยเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี